BM ว่าไงครับ BM ว่าไง BM ว่าไง GTR เจอ BM GTR เจอ BM GTR แซง GTR แซง แซงโลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยอรมันตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Assoluto Racing นะครับซึ่งเป็นเกมแข่งรถบนมือถือนะครับผมมีทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับซึ่งตอนนี้ตัวเกมได้มีอัปเดตมาใหม่เรียบร้อยนะครับผมมีรถมาใหม่อีกหลายคันเลยนะครับโดยเฉพาะนี่ฮะรถตำนานนะครับอย่าง Mazda นะครับผม Mazda รุ่น ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วMazda 787B นะครับผมปี 1991 นะฮะหรือว่า RE7B นั่นแหละนะครับถ้าใครเล่น GTA นะแล้วก็มี Porsche 917K นะครับผมรถระดับตำนานเลยนะครับผมแล้วก็มีอีกคันหนึ่งครับเป็น Mercedes-Benz นะครับผม C9 นะครับผมหรือ C9 นั่นแหละนะครับเปียวฟาวนะแล้วก็มีรถมาใหม่อีกคันหนึ่ง รู้สึกว่าจะเป็นGTR นะ GTR ตัว T Spec นะครับปี 2010ปี 2024 นะครับตัวใหม่เลยนะฮะ นี่เป็นตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้เขาจะขายอยู่ในแพ็กเกจนะครับผมแพ็กเกจรู้สึกว่าจะ175 บาทนะครับผมซึ่งสามารถซื้อได้เลยนะครับ175 บาทนะครับ ผมทำการซื้อเลยแล้วกันนะครับจะได้มารีวิวกันด้วย นะฮะ ได้เงิน100,000ได้ทอง500นะครับได้ตั๋ว3ตั๋วแล้วก็ได้เหรียญแดง50เหรียญ นะครับ175 บาทนะครับอุดหนุน developer ไปนะครับผมแล้วก็มี boost pack ด้วยนะครับ boost pack ได้ทอง250ทองใช่ไหมแต่ว่าราคาแค่19 บาทเท่านั้นเองนะครับเย่เป็นการสนับสนุนไปนะก่อนหน้านี้ผมก็เติมไปแล้วประมาณ 200-300 นะครับเพื่อเอาทองนะฮะตอนนี้ผมมีทอง 2,000 นะสามารถเปิดรถได้4ครั้งนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดรถกันดีกว่าดูซิว่าเราจะได้รถตำนานกันบ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่า drop rate ตอนนี้คือ drop rate คูณ2นะครับผม ซึ่งเขาการันตีได้รถแน่ๆเลยถ้าเราเปิด500ทองนะครับ มาเดี๋ยวเราไปเปิดรถกันดีกว่านะครับผม drop rate คูณ2แบบนี้นะฮะมี10วันเท่านั้นนะครับผมไปเปิดเลยนะครับผมดูซิว่าจะได้รถระดับตำนานไหมโอ้โหมาสีแดงแบบนี้น่าจะไม่ได้นะครับ ได้เป็นรถธรรมดาธรรมดานะครับผม เป็น NSX นะครับผม NSX อะไรสักอย่าง น่าจะเป็นตัว Racing ธรรมดานะครับผม ใส่สปอยเลอร์มาด้วยนะฮะเป็น Type S นะครับ ได้ 10,000 13,000 แล้วก็สีแดงอีกแล้วนะครับโอ้โหไม่ได้รถตำนานเลยว่ะ คันนี้น่าจะเป็น BM หรือเปล่าอ๋อ C10 นะครับผมใช่ไหม GTR Skyline C10 ป่ะ น่าจะใช่นะหน้าตาแบบนี้ตูดแบบนี้ นะครับผม โอ้เสียดายว่ะ ไม่ได้รถเจ๋งๆกับเขาเลยนะครับผมได้มา 30,000 30,000 นะฮะ 2000 GT เขาเรียก C10 หรือเปล่าผมก็เรียกไม่ถูกเนี่ยแต่ว่ามีแล้วนะครับผมโอ้โหเสียดายครับ ครั้งแรกผ่านไปไม่ได้รถกับเขาเลยนะฮะ ยังเหลือตั๋วอีก3ตั๋วเปิดตั๋วฟรีก่อนเผื่อตั๋วฟรีจะได้ของดีโอ้มา 3,000 เลย <laughs> อ่ะอีกรอบนึงขอตั๋วฟรีหน่อยละกันนะครับผมขอเปิดตั๋วฟรีให้หมดก่อนผมมีอยู่3ตั๋วเนี่ยเปิดให้หมดก่อนนะฮะดูซิว่าได้อะไรได้ 10,000 นะครับผม เฮ้ยรถมันต้องออกแล้วจังหวะนี้นะครับยามาตั้มไม่เคยเกลืออะไรขนาดนี้นะ ยามาตั้มต้องแบบว่าเป็นคนดวงดีนะครับผม โอ้ 10,000 อีกแล้ว แหม่ เหลืออีก3ครั้งอีก3ครั้งดูซิว่าจะได้รถไหมมาครั้งที่2ครับผมจัดไป แดงเถือกมาอีกแล้วโอ้โห ดูซิว่ารถอะไรครับผม สีขาวไฟแบบนี้ Evo ครับผม ได้ Evo มา1คันนะครับ คันสีขาวแบบนี้ สวยงามสวยงามแต่มีแล้วไง มีแล้วไม่รู้จะเอามาทำไมอีกนะครับผม 10,000 3,000 3,000 10,000 10,000 3,000 โอ้โห ไม่ได้รถกับเขาเลย อะไรวะเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ย เอาอีกทีหนึ่งดิไป รถต้องมาโอ้โหแดงเถือกมาอีกแล้ว <laughs> ไม่มีนี่กับเขาเลยโอ้โห 2000 GT มาอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยสกายไลน์ มาอีกแล้วนะครับผม2รอบแล้วเนี่ยโอ้ มาต่อไปได้อะไรครับ 3,000 10,000 3,000 10,000 3,000 10,000 โอ้โหไม่ได้รถ เจ๋งๆกับเขาเลยอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าวันนี้ผมจะไม่ได้อะไรเลยทุกคนผมเปิดอีกรอบนึงครับรอบสุดท้ายแล้วครับผมตอนนี้ แดงเถือกมาแล้วผมกด skip ไปเลยโอ้โหได้ Honda EG6 มาครับผมโอ้โหแล้วรถอยู่ไหน รถอยู่ไหนถามก่อน <laughs> รถอยู่ไหนถามจริงรถอยู่ไหน เปิดจนหมดเลยครับผมไม่ได้รถกับเขาเลยนะฮะโอ้ โหสรุปคือ
Check the mic and make sure it sound right, boys.
ได้แค่ GTR มานะครับผม ได้ GTR 2024 มานะซื้อ175 บาท นะครับ ส่วนรถด้วยเหรอ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงฮะ โอ้โหตรงนี้ขายได้นะครับได้เท่าไหร่ได้30ทอง 2,000 ทองนะ 2,500 ทองนะไม่ออกเนี่ย <laughs> นี่ขนาด drop rate คูณ2นะเนี่ย โอ้โหไม่ได้อะไรกับเขาเลยนะเสียดายมากเสียดายมากโอ้ผมก็ไม่ได้อยากจะโทษ developer หรอกแต่ผมมาดวงไม่มีเองนะครับ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาเล่นคันนี้ดีกว่านะครับ นี่คันนี้นี่สุดยอดครับผม Nissan GTR R35 Premium Edition T-Spec 2024 นะครับ เป็นรถใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม เป็นขับ 4 นะครับ เทอร์โบ 562 แรงม้านะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1,760 กิโลกรัมนะครับผม นะสุดยอด สุดยอด Drive now เลยนะครับ 500 ม้า เอาไปแต่งก่อนดีไหม เอาไปแต่งให้มันแรงกว่าเดิม เดี๋ยวจะวิ่งไม่ทันชาวบ้านเขานะไป customize ก่อนดีกว่านะครับผม เฮ้ย customize ทำไมล่ะ กดผิด มันต้องไปที่ performance เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว มาถูกแล้ว <laughs> ท่อใส่แบบ Racing เลยครับผม จัดไป 3,000 confirm แล้วก็เบรก จัดแบบ Racing เหมือนกันครับผม 4,500 นะครับ แล้วก็เกียร์ใหม่ครับ เกียร์แบบ Racing นะ ปรับ speed ได้นะครับผม อยากได้ top speed เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็โช้คเป็นแบบ Racing ครับผม เปลี่ยนโช้คใหม่อะโช้คเดิมไม่เฟี้ยวนี่ครับ โช้คเดิมไม่เฟี้ยวมันเลี้ยวไม่ไป แล้วก็แต่งเครื่องใหม่ครับผม ให้เป็น stage 3เลยนะครับ จาก 500 กว่าม้าตอนนี้ 600 กว่าม้าแล้ว 700 แล้วทุกคน stage 3บวกไปอีก 15 ครับ เป็นเท่าไหร่ 779 แรงม้านะครับ โอ้โห แรงสุดๆไปเลยนะครับผม เทอร์โบครับ ขอเป็น stage 4 ไปเลยนะฮะ จัดไปครับผม มา ค่อยๆขยับไปทีละ stage นะครับผม แต่ละ stage ก็ราคาแรงขึ้นนะครับ อย่าง stage 4ที่ 20,000 เลยนะครับผม โอ้เงิน 2 ล้านนี่หมดไปในแป๊บเดียว <laughs> 1,000 ม้าเลยครับ ตอนนี้ 1,162 ม้านะครับผม โอ้โห แล้วก็ขอยาง slick หน่อยดิ มียาง slick ไว้เกาะถนนหน่อยนะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักลงไปด้วยนะครับผม ลดน้ำหนักก็ต้องทำทีละ stage นะครับ จาก 1,700 ตอนนี้ 1,500 แล้ว เหลือเท่าไหร่ 1,400 1,443 กิโลกรัมนะครับผม โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ มาสุดยอดเลย แล้วก็จริงๆล้อนี้ผมก็ว่ามันสวยอยู่แล้วนะ ผมว่าเรามาโหลดเตี้ยดีกว่าไหม ผมว่าโหลดเตี้ยเดี๋ยวปรับ camber ไม่ได้ เอาเป็นอันนี้ดีกว่า แต่งสีหน่อยแล้วกันนะครับผม ผมชอบสีเขียวอะ่ะ ผมขอแต่งเป็นสีเขียวนะ ใครชอบสีอะไรก็ช่างอะผมชอบสีเขียวนะครับ ล้อทองผมไม่ค่อยชอบว่ะ ส่วนใหญ่เป็นคนชอบล้อสีดำนะครับผม เป็นคนชอบล้อสีดำนะครับ แล้วแต่นะว่าใครอยากจะแต่งเป็นลายอะไรนะ ผมชอบล้อดำนะครับ พอล้อดำปุ๊บมันทำให้สีรถมันเด่นขึ้นนะ แล้วก็ดิสเบรกสีแดงครับ ตัดกับสีเขียวดีนะ สีเขียวเป็นสีตรงข้ามกับสีแดงนะครับ มันจะตัดกันแบบสวยงามมากนะครับผม เอาล่ะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูคือว่า T-Spec วิ่งดีหรือเปล่านะครับผม ผมไม่ได้จูนอะไรเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปจูนในสนามอีกทีมั้ง ผมก็จูนไม่เป็นนะครับผมบอกก่อน <laughs> ดูซิว่าบนห้องออนไลน์นะครับ มีคนเล่นอะไรกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวกดไปที่จอยดิ มีแบบคนไทยบ้างไหมเอ้ยแต่ว่าอันเนี้ยห้องคนไทยแน่นอนนะครับผม นาฮี <laughs> ห้องคนไทยแน่นอนครับนูเบิร์กลิงนะครับผมไปเดี๋ยวไปนูเบิร์กลิงกันดีกว่านะครับผม ลองไปวิ่งดู ไป โอ้ยดูสิ มีแต่คนเอารถใหม่มาวิ่งอ่ะ ดูดิ ดูเขาดิ ดูสิ ฟังเสียงดิ โอ้โห เสียงโรตารี่นี่มันสุดยอดจริงนะครับผม เอาไง เอาไง เราจะวิ่งเลยไหม ไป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  ไปซิ่งหน่อย GTR T Spec ครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเร็วเกิน มาเร็วเกิน ไปไป โอเค อุ้ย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 ไม่ได้เล่นนาน เลี้ยวไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับผม ผมเคยขับแต่มี redline ไง พอไม่มี redline ไม่รู้ว่าต้องเข้าความเร็วเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ เบรกไว้ก่อน โอเค ประมาณนี้ โอ้โหแหกโค้งแหกโค้ง ไป พันม้าครับตอนนี้ วิ่งโคตรแรงอ่ะ ถึงเกมจะอัปเดตแล้วแต่ก็เหมือนเดิมครับ เวลาคนเข้าห้องออนไลน์ปุ๊บเกมมันจะกระตุกนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะแก้สักทีนะครับผม หรือว่ามันเป็นที่ emulator ก็ไม่รู้นะทุกคน แต่เท่าที่จำได้คือเล่นในโทรศัพท์ไม่เป็นไรนะ แต่เล่นใน emu เวลาคนเข้าห้องมาทีนึงมันจะกระตุกนิดนึงนะครับผม เนี่ยมันจะค้างนิดนึง เนี่ยกระตุกค้างเลยอะเมื่อกี้ค้างเลย ไปไปไป นี่ผมใส่ยาง slick จริงเปล่าวะเนี่ย ดูไม่ค่อยเกาะถนนเลย ไปครับผม ไปครับผม เกียร์6ไปแล้ว300กว่า330ไปแล้วครับผม ยิงยาวไปฮะ มีคนพิมพ์ภาษาจีนมาเต็มเลยสงสัยห้องนี้จะไม่มีคนไทยแล้ว มีแต่คนจีนแล้วครับ <laughs> โอเค ตัน360กว่านะครับผม ผมไม่ได้จูน top speed มามากสักเท่าไหร่นะครับ ประมาณ362นะ โอ้ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปวิ่ง drag ดีกว่าไป drag airport นะครับผม เอา GTR ไป drag ดูซิว่าจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะครับ พร้อม 3 2 1 ไป โอ้โหทำไมเขาแรงกว่าวะ อุ้ยทำไมเขาแรงกว่าวะ โอ้โห อุ้ยตามไม่ทันน่ะ <laughs> ตามไม่ทัน แรงเกิน โอ้ยจูนรถมากันยังไงวะเนี่ยแรงมาก ผมปรับแค่ final ratio อย่างเดียวนะ เอา top speed สรุปไม่ทันเขาอ่ะ โอ้ไม่ทันเขาครับ โอ้ยแรงมากแรงมาก แต่ละคันนี่แบบว่า แรงๆทั้งนั้นนะครับผม โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบดึงเนี่ย ผมว่าเซตเดิมก็น่าจะไหวอยู่นะ เซตเดิมน่าจะไหวอยู่ แต่ถ้าคนจูนเกียร์เป็นอ่ะผมว่า สนุกเลยนะครับแต่ผมจูนไม่เป็นไง เอามันเฉยๆ <laughs> ดูแต่ละคัน นี่ฝั่งนู้นนู่นอะไรวะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นมัสแตงหรือเปล่านะครับผม อ้าวเราเหลือกัน3คันเหรอเหลือ4คันนะครับผม เหลือ4คันเหลือ4คัน มาดูซิว่า เราจะตามเขาทันหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมพิมพ์ก็ได้3 2 1มาครับ มาครับ มาครับ พร้อมพร้อม 3 2 1 ไป ไปครับผม โอ้ โอ้โดนแซงโดนแซงโอ้โห <laughs> อะไรวะแรงจังเลย โอ้ตามเขาไม่ทันนะครับ เขาแรงกว่าเราอีกอะ โอ้โห สงสัยผมไปจูน top speed เยอะไปว่ะทุกคน ออกตัวเลยไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผม โอ้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปแก้ก่อนเดี๋ยวไปแก้ก่อน แก้ปั๊บแก้แป๊บเดี๋ยวเรามาดูซิว่า GTR เราจะ สู้เขาไหวหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมพิมพ์ดีกว่ามั้ง ผมพิมพ์ดีกว่า3 2 1มาครับ3 2 1ครับผม มาครับดูซิว่าใครจะแรงกว่ากัน พร้อม พร้อม แล้วก็ ไป ไปครับผมไปครับผมจังหวะนี้จังหวะนี้ BM ว่าไง BM ว่าไง BM ว่าไงครับ BM ว่าไงครับ GTR ไปแล้ว GTR ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว GTR ไปแล้วผมจังหวะนี้ จังหวะนี้ไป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  โอ้ยตันตันตัน ตันนะผม แรงจัดแรงจัด ผมว่าเราออกตัวก่อนเขาหรือเปล่าวะเมื่อกี้ เหมือนผมจะออกตัวก่อนเขานะ คือต้องรอให้ตัวหนังสือหายนะแล้วค่อยออกตัวนะครับผม แล้วมันจะพอดีนะครับ3 2 1 3 2 1พร้อมครับผมพร้อมครับผม พร้อมครับเตรียมตัวเตรียมตัว3 2 1ไป ไปครับไปครับ BM ว่าไงครับ BM ว่าไง BM ว่าไง GTR เจอ BM GTR เจอ BM GTR แซง GTR แซงแซงแซงโอ้โหจังหวะนี้ครับ GTR แซง BM ไปแล้วผม โอ้โหสุดยอด T Spec พันม้า พันม้าวิ่ง8วิ่ง389นะครับผม โอ้ย แต่ละคันแรงๆทั้งนั้นนะครับ แรงจริงแรงจริง โอ้โหแรงมากแรงมาก สุดยอดแห่งความแรงนะสุดยอดแห่งความแรงมาเอาใหม่เอาใหม่ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง มาครับ3 2 1ครับผม เดี๋ยวผมจะให้เขาออกก่อนนะแล้วเราค่อยออก มาพร้อมลุยครับ ไป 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 ยาวไปครับผม อุ้ยแรงๆกันทั้งนั้นนะครับแรงๆกันทั้งนั้นนะ ไปครับผมยังไงยังไงอุ้ยถ้าทางยาวกว่านี้เราแซงได้อยู่เนี่ย ผมว่า top speed ผมได้นะ จี้ตูดมาติดๆนะครับผม โอเคเบรกเอ้ยเสยไปครับผม <laughs> รถแรงจริงครับแต่ละคัน แรงๆทั้งนั้นแรงๆทั้งนั้น ผมว่าพันมาทุกคันแน่เลยว่ะ เชื่อดิพันมาทุกคันแน่นอน สุดยอดครับแรงแรงทุกคันเลยนะครับผม แรงทุกคันจริงๆแรงทุกคันจริงๆ3 2 1ต่อเลย3 2 1ต่อเลย มาครับมาครับ มาพร้อมลุยพร้อมลุยพร้อมลุย3 2 1ไป ไปครับ เหมือนเราออกตัวก่อนป่ะเมื่อกี้ ผมว่าออกตัวมันไม่พร้อมกันนะ ถ้าเกิดว่าออกตัวพร้อมกันแล้วผมว่า มันน่าจะวิ่งสูสีกันอยู่อ่ะ ผมตันที่389นะครับ เอ้ยโหกระเด็นไปไกลเลย กระเด็นไปไกลเลยครับผม มาอีกรอบอีกรอบ โอเค มาครับมาครับมาครับ ไม่ได้ให้หายไม่ได้ เว้นวรรคให้หายใจกันเลยนะครับรถแรงจริงๆ นี่คันนี้ก็ burn ยางเล่นนะ Mercedes-Benz แรงจัดแรงจัด burn ยางโชว์เลย burn ยางโชว์เลย ผมว่าผมไปอยู่หลังดีกว่า ผมไปอยู่หลังกับคันนี้ดีกว่า อยู่กับคันนี้ดีกว่า มาครับผม3 2 1ครับ พร้อมพร้อมพร้อม อ้าวใครจะออกตัวก่อนกันครับ มาพร้อมลุย ไป โอ้คันนั้นโอ้ยผมเปลี่ยนเกียร์บ้าอ่ะเมื่อกี้ <laughs> ไอ้คันนั้นแรงมาก ตีสเปคหรือเปล่าไม่รู้นะแต่คันนั้นแรงมากครับ GTR ไปซิงหน่อยซิงหน่อย โอ้ยโคตรแรงว่ะแต่ละคัน อ้าวทำไมผมวิ่งเอียงวะเนี่ยวิ่งเอียงวิ่งเอียง วิ่งเอียงแล้วเบรกครับผม เอ้ย ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ GTR เรานะ แรงโคตรเหมือนกันนะครับแรงโคตรอยู่นะ แรงจริงครับ GTR เราไม่ได้มาเล่นๆนะ แรงจริงนะครับ แต่นี่ก็คือ GTR T Spec นะครับสรุปคือได้รีวิวแค่คันเดียวเนาะเพราะว่าผมไม่สามารถเปิดเอารถ ระดับตำนานได้นะครับต้องเสียใจด้วยนะเพราะว่าดวงผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ <laughs> คนดวงดีนะก็ประมาณนี้แหละนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยแล้วกันนะครับที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย